ห้า พฤติกรรมที่บ่งบอกว่าหัวหน้าของคุณเป็นคนที่แย่มาก หนึ่งก็คือ ไม่รับฟังความคิดเห็นของพนักงาน หากหัวหน้าของคุณเนี่ยไม่รับฟังความคิดเห็น หรือข้อเสนอแนะของพนักงาน นั่นเป็นสัญญาณที่ชัดเจนของการเป็นหัวหน้าที่แย่ พนักงานทุกคนมีมุมมองและแนวคิดที่อาจเป็นประโยชน์ต่อองค์กร สอง ไม่ยอมรับความผิดพลาด หัวหน้าที่ไม่ยอมรับความผิดพลาดของตน และมักจะโทษพนักงานเมื่อเกิดปัญหา จะสร้างบรรยากาศที่เป็นลบและความเครียดในที่ทำงาน พนักงานจะรู้สึกกลัวที่จะพูดหรือทำอะไร เพราะเกรงว่าจะถูกตำหนิ การยอมรับความผิดพลาดและการเรียนรู้จากมัน เป็นคุณสมบัติที่สำคัญของผู้นำที่ดี สาม ไม่มีการสนับสนุนและพัฒนาพนักงาน หัวหน้าที่ไม่สนับสนุนและการพัฒนาพนักงาน รวมถึงการพัฒนาทักษะต่างๆ หรือความก้าวหน้าของพนักงาน ทำให้พนักงานรู้สึกว่าตนเองไม่มีโอกาสเติบโตในองค์กร สี่ การสื่อสารที่ไม่ชัดเจนและไม่ตรงไปตรงมา หัวหน้าที่ไม่สื่อสารอย่างชัดเจนและไม่ตรงไปตรงมา จะทำให้พนักงานรู้สึกสับสนและไม่มั่นใจในการทำงาน การสื่อสารที่ดีเป็นกุญแจสำคัญในการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ข้อ ห้า การไม่ให้เครดิตหรือชื่นชมพนักงาน ลุงตี่บอกได้เลยนะครับว่า การที่หัวหน้าไม่ให้เครดิตหรือชื่นชมพนักงานที่ทำงานได้ดี จะทำให้พนักงานรู้สึกว่าความพยายามของพวกเขาไม่ถูกเห็นคุณค่า ก่อนจากกันนะครับ ช่วยบอกลุงตี่หน่อยครับว่าหัวหน้าในที่ทำงานของพวกคุณเป็นแบบไหน มาแชร์ความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับ อยากประสบความสำเร็จ ต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO